นี้ครับคุณจะได้พบกับคอนเสิร์ตเปิดตัวครั้งแรกของพวกเขาทั้ง แปด คน ซึ่งนอกจากการเรียนร้องเรียนเต้นอันหนักหน่วงแล้ว พวกเขาก็ยังต้องฟิตร่างกายให้แข็งแรง เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับคอนเสิร์ตครั้งสำคัญและครั้งแรกในชีวิตของพวกเขาอีกด้วย
วันนี้ก็ก็มีวิ่ง บนเครื่องค่ะวิ่งบนเครื่องแล้วก็มีเอ่อซิทอัพ
อายุยี่สิบสองค่ะ
จริงเหรอ หลอกเปล่า ยี่สิบสองนะ ไม่ตัวเล็ก
ค่ะแล้วก็มีดัมเบล ไม่ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะแต่กล้ามหนูก็เริ่มจะขึ้นแล้ว
เยอะ ลด อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดนะ หืม เด็กมาก ของเรามีท่านี้ ครับนั่ง เอนตัวมาด้านหลังดึงเข้าหาอกนะแต่ไม่ถึงกับแตะอกนะครับ เงยหน้าขึ้นสี่สิบห้าองศาแล้วดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมจับอย่าจับกว้างนะครับจับเห็นตัวนี้ไหม เนี่ยจับนี้เลยตรงขอบนี้นะขอบเงาเงาเนี่ยนะโอเค เดี๋ยว
อยากเห็นน้องใหญ่
ครับต้องดูว่ากล้ามเนื้อหรือเปล่าแต่ว่าถ้าลดมันมันต้องใช้พวก cardio อืมมันเยอะๆนะ ลองดูหนึ่งก็คืออย่าวิ่งเร็ว อย่าวิ่งเร็วมากช้าๆให้มันดึงพลังงานออกมาใช้เป็นสถานีนะสามคนเนี่ย เวียนกันนะท่านี้ จำได้นะ ข้างละสิบสองวันนั้น test ไปสิบห้า วันนี้สิบสองนะ สิบสองแล้วสลับ สิบสองโอเคไหม
ก็ครูเลเขาจะจัดให้ว่าแต่ละคนต้องทำอะไรหนูจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้องนดกับน้องแอปเปิลค่ะคือคือออกกำลังกายเหมือนกันคงจะแบบเล่นแล้วให้กระชับขึ้นนะคะ
ผมออกกำลังกายแต่ผมไม่ค่อยซิทอัพก็เข้าฟิตเนส
เอาให้ดูมีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วชัด นะครับ
ก็เพิ่มกล้ามเนื้อปกติทั่วทั่วไป เป็นจัดประเภทเดียวกับตูมตาม
เห็นไหม สิบห้าครั้งยืดอกขึ้น ค้างไว้ห้ามแตะพื้นห้ามแตะพื้นสลับสลับซ้ายขวา
ผมฟิตเนสอยู่ครับ คือตอนแรกผมมีปัญหาอ้วนครับพุงครับก็ลดพุงก็เล่นแบบซิทอัพอะไรเงี้ยครับ
สี่
มา
นี่เท่าไหร่แล้ววะสี่ ห้า
นอนคว่ำแล้วยกค้างไว้ ไปลอง
หนักตอนนี้หนักหกสิบห้าครับลดมาสองกิโลครับตั้งแต่วันแรกที่เข้าบ้านต้องลดอีกครับลดทุกส่วนนะครับคิดว่าลดทุกส่วนเน้นหน้าท้องแล้วก็ต้นขา
ขาดเธอไป ไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆคิดถึงเลยทั้งใจไม่ไหว อะไร ที่รอมานานเท่านั้นจึง
มันจะเหมือนเดินช้าก็ได้จะจ็อกก็ได้ ปีกนี่กำลังลำบาก
แต่ว่าซีวีจะไปออกแยกเพราะว่าต้องต้องลดสัดส่วนเป็นบางคนค่ะถ้าถ้าอย่างน้องจูเนียร์ก็ก็ให้สูงขึ้น
พอได้ยินหกสิบพอใจสุวี่ ของเราเสร็จแล้ว
ทรมาน ทรมานเพราะอะไร ผมได้เยอะกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าต้องลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความสูงนะครับ ในเวลาเดียวกัน ผมก็พยายามทำสามเซตกระโดดหนึ่งร้อยแปดสิบครั้ง เกือบอ้วก มันล้ามันน้ำตามันจะออกมาคนเดียว ก็ถ้ามันได้จริงๆก็ดีครับ
ก็ดีค่ะก็โอเคก็ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะเพราะปกติหนูอยู่บ้านหนูก็วิ่งหนูก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูล้าพวกแขนพวกขาค่ะเพราะว่าเวลาวิ่งเราก็วิ่งเฉยๆเราไม่ได้ไปวอร์มท่ามีท่าลดแขนลดอะไรอย่างงี้ยกลดต้นแขนแล้วก็ลดขาให้มีเอวอะไรแบบนี้ค่ะหนูลดหมดเลยค่ะ
โอเคคิดขึ้นตึงที่ไหน ไหล่เนี่ยแขน
เป็นช่วงนี้ค่ะที่ว่านอนเบียดกัน
อ่าเนี่ย อ๋อเออเนี่ยจะได้ยืดหน่อยอ่ะลองคิดขึ้นครับ ขึ้นได้สุดอ่าอย่างเงี้ยลงมาลงมา มานี่นะเห็นไหมสิบห้าท่าเดียว สิบห้าพักสิบห้าพักแต่ว่าพักน้อยหน่อยเห็นไหมจะได้เสร็จ
หนึ่งกิโลค่ะแบบมันเร็วเกินนะคะมันขึ้นเร็วเกิน แบบ <laughs> หนูไปชั่งมาสี่ห้าวันที่แล้วหนูยังเจ็ดสิบสี่อยู่เลยมันขึ้นเร็วเกินค่ะ
ไม่รู้จักช่างไม่ดีแหละ
ใช่
ไม่โทษตัวเองเลย
หนึ่งกิโลมันขึ้นเร็วเกินปกติมันต้องขึ้นทีละนิดทีละนิดนี่มันมันเพิ่งไม่กี่วันเองอะค่ะ
ตาชั่งอันเดิมอ่ะ
อันเดิมค่ะ
เออตาชั่งอันเดิมไม่น่าจะโกงนะ
โอ้ยหนูก็ไม่รู้ค่ะถ้างั้น
อย่าลืมนะครับ รักใครชอบใครส่งคะแนนโหวตของคุณมาได้ทั้งทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ และส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ และตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อและสุดท้ายใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ อีกสักครู่กลับมาติดตามชมกันต่อครับ